สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสามคนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการ Quantum Wealth ก้าวกระโดดสู่ความมั่งคั่งครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยค่ะ
สวัสดีครับเพชรครับก็ปีใหม่แล้วครับก็เรามาดูว่าปีนี้หุ้นฝั่งอเมริกาครับยังน่าลงทุนอยู่ไหมสำหรับผมเวลาเลือกจริงๆเราเลือกเป็นตัวเทรนด์ครับแล้วก็เลือกเลือกธีมเทรนด์ที่มันยังมีโอกาสไปได้ก็ยังมองเป็นกลุ่ม
ค่ะ
เอ ไอ ครับก็เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนก็ยังใช้เอ่อเริ่มมาใช้ เอ ไอ มากขึ้นครับแล้วก็ตัวเทรนด์ก็ยังมองว่าไม่ว่าจะเป็น NVIDIA อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาส growth มากขึ้นเรื่อยๆครับทีนี้เราเคยได้ยินตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่เรียกว่าหุ้นเจ็ดนางฟ้ากันอยู่แล้ว ก็คือจะมี Apple Google Microsoft Meta Tesla แล้วก็ Nvidia อันนี้เขาก็เลยเรียกเป็นกลุ่มเจ็ดนางฟ้า ก็ยังสามารถสร้างความเติบโตและก็ผลตอบแทนในปีที่ผ่านมาได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยผมก็มองว่าปีปีนี้ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า หุ้นกลุ่มนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะ growth ได้อยู่ดี ก็คือนักลงทุนก็อาจจะกระจายแบ่งพอร์ต
ค่ะ
แล้วก็เล็งเก็บหุ้นเจ็ดนางฟ้าแบบนี้ก็ได้ครับ
เอ่อเราสนใจที่จะลงทุนแบบตัวเจ็ดนางฟ้าและคราวนี้แบบเอสพอจะแนะนำได้ไหมว่าแบบเราจะลงทุนผ่านแอปพลิเคชันไหนหรือลงทุนที่ไหนอะไรค่ะ
โอเคขอคำถามอีกทีครับ จริงๆ ถ้าอย่างในของตัวหุ้นเจ็ดนางฟ้าจริงๆอ่ะเราสามารถลงในสตรีมมิ่งได้เลยครับ อันนี้คือเปิดพอร์ตกับทางเราแล้วก็สามารถลงได้ครับ
ก็คือดีอาร์
เป็น ดีอาร์ดีอาร์เอ็กซ์
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็คือเรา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 มีมีสามารถเปิดเทรดได้เลย แล้วก็จะอิงหลักทรัพย์ตามหุ้นต่างประเทศใช่ครับ ทีนี้ตัว Fundamental จริงๆเราสามารถหาข้อมูลอ่าไม่ว่าจะเป็นผ่านตัว TradingView ก็ได้ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของของแต่ละบริษัทได้เลย เช่นอย่าง Google ก็จะเป็น Alphabet อะไรอย่างเงี้ยครับ Amazon ก็คือเราสามารถเข้าไปตามเว็บไซต์ได้เลยครับ Tesla อะไรเงี้ย เราอยากจะมองว่า Tesla มันยังมีโอกาส growth ต่อเนื่องหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ อย่างตัว Tesla ปีที่ผ่านมาหุ้น
มันบวกมาเยอะแล้วนะ
โตเท่าตัวได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่านะครับ จากราคา
อืม
ขึ้นมาจากต้นปีนะครับ ต้นปีราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ อย่างตอนนี้ราคาอยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยสาม สามเหรียญก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญประมาณ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหุ้นอย่างหุ้นที่อยู่ในเจ็ดนางฟ้าของ Tesla ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แล้วก็อย่างตัว Amazon Amazon เนี่ยต้นปีอะครับ
อืม
อยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ สองร้อยสิบเก้า หมายความว่าขึ้นมา เจ็ดสิบสอง เหรียญหรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตนะครับว่าโอ้หุ้นเหล่านี้ก็ ถ้าคุณถือมาในระยะหนึ่งปีได้ ก็มีโอกาสทำกำไรได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกัน ใช่เพราะเราอาจจะแบ่งพอร์ตเป็นหุ้นต่างประเทศส่วนหนึ่งหุ้นหุ้นไทยส่วนหนึ่งก็ได้อะไร
คือถ้าถ้าเราเห็นเนี่ยอย่างที่เอ็ดแบบบอกเมื่อกี้คือมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหมพี่เดียยังมองว่าโหมันขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วมันยังไปได้อีกไหมอ่ะ
ก็ไปได้ไปได้อืมไปได้ครับคือมันก็ต้องอย่างอย่างที่พี่บอกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ไปต่อเนื่องทีเดียวมันอาจจะแบบค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืมเราอาจจะต้องแบบ
อืม
ค่อยๆเลือก
ตัว NVIDIA นะครับ NVIDIA ก็ ราคาตอนต้นปีครับ สี่สิบแปด ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็โตมาโตขึ้นมา แปดสิบ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือเกือบสองเด้งครับ ถ้าคุณฝากเงินไปหมื่น
อือหือ
อ่า ไปไปหนึ่งแสน คุณก็จะมีเงินออกมาประมาณ สองแสนห้า ใช่ก็คือก็ถือว่าการเติบโตของ
อืมอืม
เอ ไอ ครับ อย่างตัวในเจ็ดนางฟ้าไม่ว่าจะเป็น Google Amazon นะครับ พวกนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาให้บริการอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่า เอ ไอ มันยังมีโอกาสโตขึ้นนะครับ อาจจะลองแบ่งสัดส่วน ลงทุนใน Google หรือ Amazon ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้แม้กระทั่งตัว NVIDIA เองก็ตาม คือเราอาจจะไม่ต้องไป
อืม
ซื้อหุ้นที่เราไม่ได้รู้จักขนาดนั้น เราเทรดในหุ้นที่เรารู้จักแล้วก็ลงทุน ในโอกาสที่มันเลือกเซตเลือกเทรนได้เลือกทีมได้แค่นี้ผมว่า แล้วเราก็เฝ้าดูโฟกัสในหุ้นในกลุ่มเราเนี่ยแค่นี้ผมว่า ไม่ต้องไป ทำอะไรให้ซับซ้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
หวังว่าจะมีเป็นเป็นไอเดียในการลงทุน ครับส่วนตัว Fundamental หรือ Technical จริงๆ เพื่อนๆคอมเมนต์หรือว่าทักไลน์มาก็ได้ คือ มันจะลดระยะเวลาการการหาข้อมูลไปก็ได้ครับ
ตอนนี้เราก็ยังสามารถที่จะลงทุนในต่างประเทศได้อยู่ในตัวที่เราแบบคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันดีก็อาจจะ
อืม
ลองเลือกดูอันที่เราชอบแล้วก็ลองลงทุนดู อาจจะลงทุนผ่าน ดี อาร์ หรือว่าอาจจะลงทุนผ่านแอปพลิเคชันแบบที่ลงทุนที่เมืองนอกได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนจากกันไปครับมีคำคมเช่นเคยครับปีใหม่นี้ จากคุณเร จาริโอครับ บอกว่าเมื่อตลาดลงแรงครับ
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสให้เรา กลับมาทบทวนการซื้อหุ้นในราคาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
อย่างหุ้นไทยเองก็ตามที่ลงมา
อืม
หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยครับ เพื่อนๆลองดูครับว่ามันมีตัวไหนที่น่าสนใจไหม
ค่ะ
จาก indicator หรือจากรายการที่เราดูๆกันมา
อืม
เลือกจากตัว sector ก่อนครับแล้วมาเลือกจากตัวหุ้นครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นต่างประเทศครับถ้ามันลงมาแรงๆที่อาจจะเป็นโอกาสครับ ประมาณนี้ครับ
อืม
งั้นประมาณนี้ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ